จริงค่ะ ขายถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกตากิเลนอีอี วันละประมาณหกตันค่ะ อันนี้พูดได้เหรอคะ ได้เงินเท่าไหร่ ไม่พูดดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ รัชนีพันเมคากุลค่ะ ตอนนี้ก็มีฟาร์มถั่วงอกเพาะถั่วงอกแล้วก็ขายอยู่ค่ะ ขายถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกตากิเลนอีอี หน้าร้านไม่มีค่ะ แต่ไปเยี่ยมที่ฟาร์มได้นะคะ อยู่ที่นครปฐมค่ะ ก็คือเราเพาะเอง แพ็คเอง แล้วก็ส่งเองถึงหน้าร้านเลย ก็ยิง ad ทำโฆษณาต่างๆทางออนไลน์ เราก็จัดส่งฟรีให้ มีส่งในจังหวัดนครปฐม แล้วก็มีมาส่งที่กรุงเทพด้วยค่ะ แล้วก็มีที่ใต้นิดหน่อยค่ะ จริง ๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่าอิงมองว่าเดี๋ยวนี้อะไรๆก็ขายได้ แล้วก็ตลาดออนไลน์ก็เป็นสิ่งที่ง่ายตอนนี้ ด้วยประกอบกับโควิดอะไรต่างๆ เราขายออนไลน์โฆษณาไปลูกค้าบางคนเขาอยากได้แต่เขาไม่อยากไปตลาด เราไปส่งให้เขาถึงที่แบบนี้ก็อำนวยความสะดวกดีค่ะ คิดว่าตอนนี้ค่ะ อะไรที่มันขายได้แล้วก็มันแตกต่างมันก็ควรจะต้องทำนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องสำอางเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆอะไรเงี้ยก็มีคนขายกันเยอะแล้ว แต่ว่าพวกผักก็ยังมีน้อยอยู่จับตรงนี้มาทำก็ดีเหมือนกันค่ะ แตกต่าง ก็คือเราก็จะทำคอนเทนต์ออกมาเล่าเรื่องที่มันเป็นภาษาของเราอะค่ะ พูดสนุกสนุกหรือก็ทำอะไรที่มันแปลกๆ อย่างเช่นถั่วงอกมันจะออกมาเป็นตัวคล้ายๆกับโลมาอะไรเงี้ยค่ะอิงก็จะมาแซวตัวเองว่าขายถั่วงอกหรือขายโลมาทำไมออกมาหงิกๆอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะตลกดี ทำได้ค่ะ ตอนนี้อะไรอะไรก็ขายได้ทั้งนั้นค่ะ ถั่วงอกใครๆจะมองว่าแบบเป็นผักแบบกินแค่กับก๋วยเตี๋ยวต่างๆ แต่ว่าถั่วงอกนี่ทำเงินได้เยอะเลยนะคะ รวมๆกันก็ประมาณวันละประมาณหกตันค่ะ อันนี้พูดได้เหรอคะ ได้เงินเท่าไหร่ ไม่พูดดีกว่าค่ะ ก็หลักพันหลักหมื่นก็พอได้ค่ะ นิดหน่อยไม่เยอะค่ะ ต่อวันค่ะ หลักพันหลักหมื่นต่อวันค่ะ กรอบค่ะ หวานค่ะ กรอบกรอบหวานหวานแซ่บๆค่ะแฮชแท็กถั่วงอกแซ่บแม่ค้าแซ่บค่ะ ก็คือของเราสดแล้วก็ส่งฟรี ถ้าเกิดอันไหนไม่ดีเนี้ยค่ะ เราเปลี่ยนให้ฟรีเลย สมมติสั่งสิบกิโล พี่ว่าห้ากิโลเนี่ยไม่ค่อยดีเลยอะดำๆเหี่ยวๆ ก็เราก็เปลี่ยนให้เลยค่ะห้ากิโลเปลี่ยนฟรีค่ะ ก็คือติดต่ออิงได้นะคะ ที่เพจถั่วงอกตากิเลนค่ะ ในนั้นเราก็จะมีเบอร์โทรแล้วก็ Line แอดไว้ให้ Line โอ เอ นะคะ สามารถติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ วันนี้มาเรียน Line โอ เอ ค่ะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการโฆษณาติดต่อพูดคุยกับลูกค้าให้ได้มากขึ้นค่ะ พวก list message การ์ด แล้วก็คูปองต่างๆเนื้อหาครบถ้วนแน่นเข้มข้นค่ะครูพี่ทิพย์ก็คือสอนเข้าใจง่ายมาก สนุกค่ะ รับรองใครมาก็ได้ค่ะ สามารถเอาไปต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ เพราะปกติอิงก็จะแชทแล้วก็มีบอดแคสต์เล็กๆน้อยๆ แต่ต่อไปก็คือคงจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้น ติดตามได้เลยนะคะ